ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามช่องสวนเกษตรนานาพรรณนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูต้นยางนานะฮะต้นยางนาอายุ 19 ปีนะฮะ ที่ปลูกในสวนป่าของผมแห่งนี้นะว่า โตขนาดไหนนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่า ต้นผมกำลังถ่ายให้ดูนะฮะต้นนี้เป็นต้น 19 ปีนะฮะต้นยางนา แต่เขายังไม่มีดอก ออกมาเลยนะฮะ ถึงจะ 19 ปีก็ตามนะฮะแต่ ต้นเขาค่อนข้าง ใหญ่มากนะฮะ ค่อนข้างใหญ่มากนะ หนึ่งคนโอบนะฮะต้นนี้ ผมกอดพอดีฮะหนึ่งคนโอบนะฮะ ผมก็ปลูกตามแนวรั้วชุดนี้นะครับมันจะมีต้นยางนาอยู่ประมาณ 20 ต้นนะฮะ ปลูกในแนว รั้วนะครับเนี่ย20 ต้นนะฮะ แต่ การเจริญเติบโตเขาก็ไม่เท่ากันนะฮะ เส้นรอบวงแต่ละต้นไม่เท่ากันเลยนะฮะ มีต้นเล็กต้นใหญ่แต่ความสูงนี่เขาก็สูสีกันนะ อย่างต้นใหญ่นี้ความสูงก็น่าจะอยู่ประมาณสัก10 กว่าเมตรฮะ น่าจะประมาณ12 เมตรได้นะความสูงเขาเนี่ย ผมก็ปลูกอยู่ในสวนป่า แห่งนี้อยู่ประมาณสัก70 ต้นนะปลูกเกาะกลุ่มกันนะฮะ ครับ แล้วก็ปลูกในบริเวณที่เป็น ในปลูกผสมผสานอยู่ใน ป่าแห่ง ดังรูปข้างบนนะฮะที่ผมถ่ายให้ดู แล้วก็มีบริเวณคันนานะฮะผมปลูกไปเรื่อยนะฮะ แล้วก็มีตามสระนะบริเวณสระนะฮะชุดนั้นก็มีประมาณ20 ต้นนะฮะที่เป็นสระ ผมก็เอา ต้นยางนาเนี่ยปลูกไว้บริเวณนั้นด้วย แต่ผม ก็อยู่นะอีกจุดหนึ่งนะฮะ จะเดินไปนี่ก็ ไกลนะฮะผมคงจะเป็นการถ่ายทำให้ดูนะฮะ ว่าการเจริญเติบโตของต้นยางนาเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างโตเร็วนะฮะ โตเร็วถ้ามีการดูแลใจใส่ ช่วง ระยะแรกๆนะฮะ2 ปีแรกนี่ก็มีความสำคัญนะฮะ เราจะพึ่งแต่น้ำฝนอย่างเดียวไม่ได้นะฮะ เริ่มปลูกใหม่ๆนี่ก็ต้องมีการดูแล รดน้ำบ้างเป็นครั้งคราวในช่วงหน้าแล้งแต่หน้าฝนเราก็ปล่อยเลยนะฮะ ก็แปลกใจอย่างหนึ่งว่าทำไม ก็อายุก็หลายปีแล้วแต่ทำไมยังไม่มีดอกให้เห็นเลยนะฮะ ผมก็คอยติดตามอยากจะเห็นดอกเขาทุกปีทุกปีนะฮะออกมาดู แต่แล้วก็ไม่เคยมี ดอกเลยนะเพราะว่าถ้ามีออกดอกมาเนี่ยฮะ มีเมล็ดมีอะไรผมจะได้นำไปเพาะอีกนะฮะ ไปเพาะที่จะนำมาขยายพันธุ์ต่อไป นะครับ แต่ต้นนี้แปลกมากเลยค่อนข้างใหญ่มากนะเส้นรอบวงนะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก150 เซนนะฮะ แล้วก็มีต้นรองลงมา120 เซน80 เซน60 เซนนะฮะอยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วอย่างที่เขาว่านะฮะว่าจะมีเห็ดเกิดจริงๆนะฮะเกิดบริเวณ ต้นยางนานะฮะเกิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ เห็ดที่เกิดนี่ก็มีประเภท เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะฮะเห็ดเผาะฮะเห็ดเผาะเกิด และภาษาอีสานทางนี้เขาเรียกว่าเห็ดหน้าแหล่อย่างนึงฮะ เห็ดดินเห็ดหน้าแหล่เนี่ยฮะ เกิดได้ผมได้เห็นแล้วนะ เกิดบริเวณ ใต้ต้นนะฮะ เวลาช่วงมีฝนตกติดต่อกัน2 วัน 3 วันเงี้ย มาออกมาดูได้เลยฮะจะมี เห็ดเลยฮะเห็ดเกิดบริเวณต้นเขา เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับผมมากนะฮะเพราะผมก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่า เขาเกิดจริงไหม ผลปรากฏว่าเกิดจริงแต่ว่าผมไม่ดูไม่เป็นอีกเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไรเพราะ ผมไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเห็ดนะฮะแต่ก็สอบถามคนในพื้นที่เขาก็รู้เป็นเห็ดกินได้ เขาเรียกว่าเห็ดหน้าแลเห็ดเพาะ เห็ดยูคาอะไรประมาณนี้ฮะ ใหญ่มากฮะภูมิใจมากเลยฮะต้นนี้ ใหญ่จริงๆ ผมปลูกน่าอยู่ประมาณสักปีพ.ศ. 2546 นะฮะ มีใจรักในการปลูกต้นไม้ฮะเลยได้ มาปลูก ไว้เพื่อเกิดความร่มเงาร่มรื่นฮะเวลาเรามา ก็จะได้มี ที่พักใต้ร่มไม้ นะครับ และในป่าไม้อย่างนี้ผมก็อยู่มีไม้ป่าอยู่ประมาณ19ชนิดเลยนะฮะ เดี๋ยววันหลังผมจะพา ท่านผู้ชมนะฮะ ไปดูการเจริญเติบโตของไม้ชนิดต่างๆที่อยู่ในสวนป่า แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมขอจบ การถ่ายทำคลิป เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ